มีเหตุผ่านทางตรงนี้แล้วก็ไปที่ ตรงนี้โอเคดีมาก
A
จุด teleport
hilichurl!
ทำให้ EXP ผจญภัยเพิ่มขึ้นด้วยนะมี quest ใหม่ล่องลอยไปกับสายลมกำจัดเหล่า Hilichurl ที่เล่นล่อเล่น นั่นไงอยู่ข้างหน้านู้นลุย นี่แน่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 เราเวลเยอะอยู่แล้วลุยเลย โอเคมีแนะนำ การรับพลังธาตุการดูดซับลูกแก้วธาตุและอนุธาตุสามารถเสริมพลังงานธาตุได้และการสร้างความเสียหายธาตุจะ และเอาชนะสูนั้นก็ทำให้เกิดลูกแก้วธาตุและอนุธาตุได้โอเคเข้าใจ
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
โอเค มีผลไม้เก็บ ได้บรรยากาศเซลดา Breath of the Wild จริงๆนะโอเคไปที่ quest ตำแหน่ง quest นี่ก็ไม่ไกลมากนะอ๋อนี่ไง โอเคเข้าไปลุยเลย มา พอดีเราเวลสูงไงก็อยากใช้เวลสูงคือจริงๆเขาก็คงให้ใช้ไอตัว นั่นแหละ ตัวผู้หญิงเล็งได้นั่นเอง นี่แน่อ๋อเหมือน Breath of the Wild เลยยิงหัวแล้วมันกระเด็น นี่แน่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  เรียบร้อย
Nothing to it.
เล่นกล้วยกล้วย ยืนยัน
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
แต่ ว่า คิดไม่ถึงเลย นะที่แท้เธอก็ไม่ใช่นักเดินทางทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการ ต่อสู้
Thanks for the backup. How'd it feel?
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้างล่ะที่สู้ไปเมื่อกี้สบายสบายหรือว่าก็เหนื่อยอยู่นะสบายสบาย
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
จะว่าไป ทำไม พวก ฮิริเคิร์น ถึงมาโผล่แถวนี้กัน
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
สิ่งมี ชีวิตพวกนี้ ปกติไม่น่าจะมา ทำรังแถวเมืองแบบนี้นะ
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ใช่สิ พวกมันควรต้องป้วนเปี้ยนอยู่แถวป่าลึกนู่นสิ
But because the dragon, Stormterror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
แต่ว่าช่วงนี้ มี ซอมชอลเลอร์ โผล่ออก มา บ่อยๆ สวนผลไม้ก็โดนทำลายไปแล้ว เส้นทางการค้าก็รับผลกระทบไปด้วย
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุ มา ทีก็มักจะมีคนได้รับบาด เจ็บ เพราะฉะนั้นกองอัศวิน จะคอยป้องกันให้ดี จะต้องคอยป้องกันให้ดี
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เพราะงั้น เจ้า มอนสเตอร์น่ารำคาญพวกนี้ก็เข้ามาใกล้เมืองเรื่อยๆ งั้นเหรอ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่สิ แต่ว่าวันนี้ก็ ทำลายรังไปอีกแห่งหนึ่งแล้ว ก็ยังโอเคอยู่นะ
Come with me. A responsible knight must make sure to see to the city safely.
มากับฉัน สิอัศวิน ผู้มีความรับผิดชอบ จะขอส่งคุณเข้าเมืองอย่างปลอดภัยแล้วนะ โอเค เราช่วยงานเขาด้วยนั่นเอง เหมือนมีหน้าที่ในการจะกำจัดพวก monster ด้วยใช่ไหมไอ้ผู้หญิงคนชื่อแอมเบอร์เนี่ยโอเคมีกล่องนี้ กล่องนี้ก็เหมือนดีไซน์เหมือนเซลดาเลยโอเคมีแนะนำการต่อสู้ เตรียมพร้อมกับธาตุไฟปฏิกิริยาทางธาตุ การโจมตีของธาตุไฟบางทีจะทำให้สิ่งมีชีวิตติดไฟได้ โดยในตอนที่ธาตุไฟประสานกับธาตุอื่นๆ ยังจะสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาของธาตุได้อีกด้วย โอเคเฮ้ยมีถัดไป ต้องอ่านหมด โจมตีจุดอ่อนแนะนำการต่อสู้ เมื่อเล็งโจมตีคุณสามารถโจมตีจุดสำคัญของศัตรูได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนสำคัญของศัตรูที่เป็นรูปร่างมนุษย์ส่วนใหญ่ก็คือหัว โอเค เหมือนเซลดาโอเคทำลายกล่องเผื่อมีอะไร นั่นไงมีลาดิส ลาดิสนี่เหมือนเป็น อะไรนะหัวไชเท้า โอเค มีแครอทให้บรรยากาศเหมือนจริง โอเค เอาหนึ่งตัวละคร มีอะไรอีกอ่ะ artifact เพิ่มเลเวลด้วย โอเค เอาอะไรก่อน เพิ่มเวลก่อนละกันนะ เน้นไปที่คนเดียวก่อนละกันนะโอเคเลเวล 17 แล้วอ่ะ พลังชีวิตสูงสุดเป็น 2001 โจมตี 65 ป้องกัน 133 โอเค สวมใส่ artifact เดี๋ยวเลือก อ๋อ ต้องเลือกก่อน โอเค มี นี่ไง สวมใส่วงกลม โอเค โจมตี อ๋อ บวก ขึ้น โจมตี 8 นะ เพิ่ม แล้วก็มีเซตด้วย เซต 2 อันมีเอฟเฟกต์เพิ่ม เซต 4 อันมีเอฟเฟกต์เพิ่ม อ๋อ เข้าใจ ใส่ละ ตามนั้น เดินทางต่อไปยังมอนสเตดโอเค ทางที่ตะวันตกนะครับ แต่เหมือนจะมี quest อยู่ใกล้ๆนี้ป่ะ นั่นน่ะ เหมือนเป็นจุด quest ป่ะ มิน โอเค โอ้โห ผมวิ่งนี่ข้างล่างที่ใต้ ตรงข้างล่างนี้ร่วงไปเลย โอ้ยมุมกล้อง อ๋อ นี่ไง โอ้ย เหมือนศาลเจ้าของ Breath of the Wild เลย เซลดา ผมเข้าไปได้เลย เหรอ โอเคสำรวจเลยก็ดันฮะ ปลดล็อก dungeon นี้ ที่ rank ผจญภัย 12 โอ้ 12 เลยเหรอ โอเค เรา rank ผจญภัยเท่าไหร่เองอะไม่เท่าไหร่เอง งั้นไปก่อน ไม่ใช่ quest นะ เป็นศาลเจ้า โอเค ไป ข้างหน้าเป็นเมืองมอนสแตนแน่ๆ โอเคฮะตัดภาพไป
Be passing by.
มีเหตุการณ์ ตรงนั้นทำอะไรกันนะหอมจัง
What are you cooking?
น่าจะเป็นการทำอาหาร โอเค มีของเก็บก่อน โอเค ก็กด R3
Never go adventuring on an empty stomach.
เพื่อคุยกับลินนะ โอเค สี่เหลี่ยม โอเค
What should I cook next?
อาหารจานต่อไปจะทำอะไรกินนะ
Oh, are you travelers from around here as well?
อ๋อ พวกเธอเองก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้งั้นเหรอ
No, we just happen to be passing by.
แค่นักเดิน ทางที่เดินผ่านมาน่ะ เธอกำลัง เตรียมอาหาร
What are you cooking? Smells good.
งั้นเหรอ
I see. Welcome, travelers.
โอ้ นักเดินทางนี่เองยินดีต้อนรับนะ
I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
ฉันชื่อ ลิน ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเอาชีวิตรอดแห่งกิลด์นัก
As you can see, I'm experimenting with some new recipes.
ผจญภัย ก็อย่างที่เห็น ฉันกำลังศึกษาการทำอาหารอยู่นะ
Eat before you go, the first rule in the Wilderness Survival Guide.
กินให้อิ่มท้อง ก่อนไป คือกฎข้อแรกของคู่มือการเอาตัวรอดในโลกกว้าง
Picnic? Oh, Paimon just loves picnics.
ปิกนิก เหรอ ฉันก็ชอบมาก
My travel partner here is good at cooking as well.
เพื่อนร่วมทางของฉันก็ทำอาหารเก่งนะ ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ไม่เก่ง ฉันทำได้แค่ที่ง่ายๆนะ หรือว่าถูกต้อง ฉันก็ชอบทำอาหารเหมือนกัน อันแรกดีกว่าครับว่าทำที่ง่ายๆ
That's okay.
ไม่เป็นไรไฟติดแล้ว
Let's see what you can do.
ให้ฉันดูฝีมือของเธอหน่อยสิ
You won't get a lot of chances like this to learn from a survival expert.
ผู้เชี่ยวชาญด้าน การเอาชีวิต รอด มาให้คำแนะนำถึงที่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ หรอกนะ
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
ฉันให้
Try making a chicken mushroom skewer for me.
ใส่เห็ด กับเนื้อเข้าไปในหม้อ นั่น <laughs> ลองทำ chicken mushroom skewer ให้หน่อยสิ <laughs> เมื่อกี้เราทำลายไปแล้ว โอเค แต่เมื่อกี้เห็นมี ของหล่นอยู่ เหมือนเป็นน่องไก่ โอเค ปรุงอาหารที่ หม้อ นี่ไง mushroom อะไรนี่ใช่ไหม and chicken skewer โอ้มีวัตถุดิบ 4/1 กับ 3/1 นะก็คือเห็ดกับน่องไก่ ตามลำดับ โอเคปรุงอาหารกดวงกลม โอเค แล้วก็อะไรอ่ะ กดวงกลมปรับเริ่มปรุง โอเค อ๋อ มีเกตอ๋อ ต้องทำ ก็คือต้องกดตรง บริเวณที่เป็นสีส้มนะ ที่เล็กๆตรงเมื่อกี้ ถ้าเลยไปคง ไหม้ใช่ไหม โอเค เริ่มปรุงใหม่ โอเค โอเค 2 ชิ้นพอ เฮ้ยมีอีกอันนึงอ่ะที่มีวัตถุดิบพอแล้วนี่ Radish Veggie Soup นะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่เลือก 8% ถึง 10% และภายใน 30 วินาทีหลังจากนั้นจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 210 ถึง 300 หน่วย 300 หน่วยในทุก 5 วินาทีโอ้ยนี่เยอะเอ้ยนี่ดีแฮะ เอา ทำ เงี้ยวบัก สมบูรณ์ความชำนาญ 1/5 อ๋อคือทำไปเรื่อยๆถ้าครบมันก็คือ เวลขึ้นป่ะเหมือนเวลการทำอาหารขึ้นเดี๋ยวต้องลองดู โอเคก็ต้องคุยกับ
Never go adventuring on an empty stomach.
ลินนะ สี่เหลี่ยม
Is it done?
ทำเสร็จยัง
Mmm,
หอมไม่เร็วเลยนะ
smells good. Let me try.
งั้นไม่เกรงใจนะ
Hmm.
งามงามงาม
Mmm. Hmm.
Uh-oh.
Now that's really tasty.
เออ คาดไม่ ถึงเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้นี่เธอมีพรสวรรค์นะเนี่ย
You're indeed gifted.
Paimon told you so.
ฉันบอกแล้วไง
With your culinary skills, you should try more difficult dishes.
ล่ะ ด้วย ฝีมือของเธอสามารถทำอาหารที่มีระดับยากกว่านี้ได้อีกนะ
Oh, I've got some raw ingredients in my bag.
ในกระเป๋าฉันยังมีวัตถุดิบทำอาหารอยู่อีก หน่อย
Have them in return for this meal.
ฉันให้เธอละกันถือซะว่าเป็นของขวัญตอบแทนอาหารมื้อนี้
Can we really have them?
เอ๊ะ คงไม่ดีหรอกมั้งแล้วเธอจะเอาอะไรไปทำอาหารล่ะ
Won't you run out of ingredients?
That's okay. You should be able to find lots of ingredients when exploring the wilderness.
ไม่เป็นไรตอนที่สำรวจป่า ก็หาวัตถุดิบทำอาหารไ ด้มาเยอะเลย
Don't forget to look carefully.
พวกเธอเอาไปใช้เถอะ
There's also a restaurant in Mondstadt known as Good Hunter that sells food and ingredients.
ร้านอาหาร Good Hunter ก็มีวัตถุดิบกับเครื่องปรุงเหมือน กัน
Go have a look when you've got the time.
พวกเธอจะแวะไปดูก็ได้นะ
Okay, thank you for the info.
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะนี่
<gasps> Hey, leave some chicken mushroom skewers for Paimon!
เหลือ Chicken Mushroom Skewer ให้ฉันบ้างนะ โอเค quest สำเร็จ เคล็ดลับการปรุงอาหาร โอเค ได้ไข่นก แป้งสาลีมา
Never go adventuring on an empty stomach.
โอ้ มีอะไรแวบๆตรงนี้ โอเค เห็ด โอเค ไป โอเค ไปทางทิศของเมืองนะ มีอะไรแวบๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีก มิ้น โอเค มิ้น ไป โอเค ใกล้เมืองแล้วครับ มีนกเงือกสวยงาม โอเค ได้ถึงจุด quest แล้ว มอนสเตด rank ผจญภัยเป็น rank 4 โอ้สวยงามเมืองโอ้ ชอบบรรยากาศแบบนี้อนิเมะญี่ปุ่นหน่อยนะการ์ตูนหน่อยไม่แบบว่า มันดูไม้ๆเดียมันดูอบอุ่นมันดูน่ารักมันดูอ่อนโยนนะครับ ชอบแบบนี้มากกว่าเกมจะได้ไม่เครียด
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการเมืองกวี แห่งลมและทุ่งดอกแดนดีไลออน เมืองหลวงแห่งอิสรภาพ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
เหล่า นักเดินทางภายใต้การคุ้มครองของ กองอัศวินแห่ง
welcome to Mondstadt.
อะไรเนี่ยฟาโวเนียสทุกท่านยินดีต้อนรับสู่มอนสเตด
Finally, no more having to camp outdoors.
ในที่สุดก็ไม่ต้องนอนในป่าในเขาแล้ว
But
แต่ว่า
the city folk don't look too cheery.
เราผู้คนในเมืองนี้ทำไมดูไม่มีชีวิตชีวาเลยล่ะ
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently.
น่าจะเพราะว่าทุกคนตอนนี้มัวแต่กังวลเรื่อง Storm Terror ล่ะนะ
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
แต่หากมี จีน แล้วเราก็ ไม่มีปัญหาแน่นอน
Jean?
จีนเหรอ
Acting Grand Master of the Knights of Favonius,
รักษาการผู้บัญชาการของ
Jean, Defender of Mondstadt.
กองทัพกองอัศวินแห่งฟาวเนียสจีนผู้ปกป้องเมืองมอนสเตด
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
พวกเราเมื่ ออยู่กับ จีนแล้วถึงแม้จะเป็น Storm Terror ที่โหดร้ายน่ากลัวก็ไม่มีปัญหาแน่นอน โอเคมีข้อเลือกนะคงจะเป็นคนใหญ่คนโตของที่นี่สินะแบบวงเล็บคือคิด หวังว่าเธอคงรู้เรื่องเทพแห่งลมบ้างนะวงเล็บเหมือนกันนะ อ๋อเธอเป็นผู้หญิงเหรอ จีนน่าจะชื่อผู้หญิง แกคงเป็นคนใหญ่คนโตของที่นี่แหละนะเลือกครับข้อนี้แล้วกัน
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler.
จริงสิก่อนที่เราจะไป ถึงที่ศูนย์บัญชาการ กองอัศวิน ฉันอยากจะมอบของขวัญให้แก่ ปัญญพิน
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
ถือ เป็น การขอบคุณที่ช่วยฉันกวาดล้างค่ายของ ฮิลลิเคิลเมื่อครู่นี้น่ะ
Hey! Why doesn't Paimon get a reward?
แล้วของฉันล่ะ
Because this reward is useless to you, Paimon.
เพราะว่าไพมอน น้อยไม่น่าจะใช้สิ่งนี้ได้ละมั้งนะ
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy,
แต่เย็นนี้ ฉันจะเชิญเธอไปกินเนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้ง
sticky honey roast.
Sticky Honey Roast ของขึ้นชื่อของมอนสเตดด้วยนะ
Sticky honey roast!
เนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้ง
Come with me. We'll head to the city's,
มากับฉันก่อนละกัน พวกเราจะไปส่วนที่สูงขึ้นไปของเมือง
high ground.
ว้าว เนี่ย ไฮไลท์คำว่าสูงขึ้นไปด้วย โอเค มี เหมือนธนูมาใหม่ แหม ให้รางวัลมาก็คือให้รางวัลกับตัวเองละสิ โอเค โอเค อาวุธ มีให้เลือก อันใหม่ 3 ดาว โอเค พลังโจมตีพื้นฐาน 38 นะ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 10% ด้วย โอ้ดีจัง โอเค กดมุม L1 ค้างไว้แล้วไปที่ quest เมนู quest นะคอนโยกขวา มาตรงซ้ายล่าง โอเค มีเมืองหลวงแห่งอิสรภาพ quest มาใหม่นะครับ 183 เมตร โอเค อ๋อ มีกดวงกลมนะนำทาง อ๋อเย่เข้าใจ ก็คือจะมีจุดแจ้งไว้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองไปกัน อ๋อ มีแสงระยิบนำทางตาม ทางด้วยดีจัง
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
เฮ้ยทำไม ต้องเดินวนอ๋อปีนได้ อ๋อ เย่เข้าใจ
Except for the local tavern near the city wall over there.
เออดีจัง
They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
เออ เนอะ ไม่ต้องเดิน อ้อม โอเค ปีนเลยได้ไหม ไม่น่าจะได้ เพราะมันสูง โอเค ไปทางนั้น โอเค เมืองยังสวยอยู่นะ ก็เลยยังไม่ตัดภาพ โอเค แต่เริ่มจะไกลแล้ว โอเค เดี๋ยวถึงที่แล้วตัดภาพไปโอ้ยมี นี่ เตรียมพร้อมกับธาตุน้ำปริยาทางธาตุนะ เป็นข้อมูลการต่อสู้ tutorial นั่นเอง สภาพแวดล้อมบางอย่างและการโจมตีทางธาตุนั้น อาจทำให้สิ่งมีชีวิตมีคุณสมบัติของธาตุน้ำได้ โดยในตอนที่ธาตุน้ำประสานกับธาตุอื่นๆ ยังจะสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาของธาตุได้อีกด้วย โอ้เย่เปลี่ยนหน้า สภาพแวดล้อมบางอย่างและการโจมตีของธาตุนั้นอาจทำให้สิ่งมีชีวิตมีคุณสมบัติของธาตุน้ำได้ โดยในตอนที่ธาตุน้ำประสานกับธาตุอื่นๆ ยังจะสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาของธาตุได้อีกด้วย โอ้เย่เข้าใจ โอ้ ขึ้นมามุมนี้ก็สวยฮะ โอเค ไปทางไหนต่อล่ะ โอ้ไปทางขวา โอเค โอเค แล้วก็ขึ้นมาข้างบนต่อแล้ว ถ้ามันมีทางแยกผมก็ตัดภาพมา ว้าว มุมนี้สวยอ่ะ โอเค โอ้ ข้างบน มีรูปปั้น นางฟ้า โอเค ไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหมใช่ มี cutscene
So, the present I want to give you is
เอาล่ะ ของขวัญนั่นก็คือ
a wind glider.
เครื่องร่อนเวหา
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them too.
อ่าฮะ เหมือน Breath of the Wild เลย พวกอัศวินลาดตระเวนใช้มันเพื่อบินบนท้องฟ้า ผู้คนของมอนสเตอร์ก็ชอบใช้มันเหมือนกัน
I brought you here to give it to you so you can experience it right away.
ฉันพามาที่นี่ก็เพราะเหตุ นี้เพื่อที่จะให้เธอเห็นข้อดีของมันได้โดยทันที
Whoa, you're really excited about these wind gliders, huh?
โอ้ ดูเธอตื่นเต้น กับการแนะนำสิ่งนี้จังเลยนะ
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
เพราะว่าลมคือจิตวิญญาณของมอนสเตอร์ไงล่ะ
Ah,
โอเค รีบ มาลองเครื่องร่อน
alrighty then, enough talk.
เวหานี่สิ
Let's give it a whirl. It's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions.
ถึง แม้ว่าจะใช้งานง่าย แต่เธอต้องฟังคำแนะนำจากฉันให้ดีนะ ค่ะ โอ้ อันตรายกรุณาใช้งานอย่างระวังโอเคคันยกซ้ายเดินหน้า กดปุ่ม X เมื่ออยู่บนอากาศเพื่อร่อนไปหาโอเคเอาเย่สวยงาม โอเคไปจุดนู้นนะตรงซอก โอเคอีก60เมตร แล้วบินได้ไหมอ่ะ โอ้ยล่วงเลย โอเคโอ้ลงมาเร็วจังนะ โอเคเย่ สวยงาม อ้าว มังกรมาอีกแล้วใช่ไหมนั่นน่ะโอ้ควันขโมง ฝุ่นเต็มไปหมดทำไมท้องฟ้า
The sky.
โอ้บางคาซีนก็ไม่มีหยุดรอด้วย ต้องอ่านให้ทัน ว้าวสวยงาม โอ้จอยสั่นด้วย ดีจัง PC โอ้ พายุ เข้าทำลายหมู่บ้านโอ้ยเราถูกพัด ขึ้นไปในงวงพายุโอ้เย่เราใช้ปีกที่เพิ่งได้มา บินขึ้นมา อ๋อเพราะมันมีพายุลมด้วยไงมันเลยทำให้เราบินอยู่ได้นาน โอเค ต้องสู้มังกรเหรอ เย่เย่เย่ ใช่ไหมนั่นไงมี
Huh?
หลอดเลือด
How are you staying afloat like this with just a wind glider?
มังกรเล เว ล 10
I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds.
กดอะไรวะ R2
Now, concentrate.
โอเค
See yourself grasping the wind.
งานนี้ลองจินตนากูว่าเธอ
Harness its energy.
สามารถคว้าอารมณ์อะไรเนี่ยโอเคอ่านไม่ทันโอ้นี่ไง R2 ยิงเย่สวยงามโอ้สู้ บนท้องฟ้า เออทำได้ดีอ่ะเกมอ่ะชอบ เหมือนเกมคุณภาพของญี่ปุ่นเกมหนึ่งได้เลยนะคุณภาพมากเลยแหละ โอเคครึ่งทางแล้ว กดค้างได้นะ โอเคกดค้างดีกว่า แน่ ได้ซะตายซะ นี่ทำชาวบ้านเดือดร้อนโอเคถึงระดับหนึ่ง ก็มีคาสิโอ้ร้องขึ้นมา โอ้ทำท้องฟ้าสวยด้วยเมฆก็เป็นชั้นๆ สวยงามเกม ชอบแล้วแหละ นี่น่าคนเล่นเยอะเหลือเกิน ตอนแรกผมอาจจะเล่นตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมติดอีกเกมหนึ่งอยู่ไง Dragon Xenoverse กับ Dragon Ball Xenoverse กับ
Are you hurt?
Skyrim นะ เธอเป็นไรไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค ใครมา ตบมือ
You've actually got the power to go up against the dragon.
นึกไม่ถึงว่าจะมีพลังในการต่อกรกับ มังกรยักษ์ได้นายคือแขกของเรา
Are you a new ally?
หรือ ว่าพายุ
Or a new storm?
ลูกใหม่กันนะ หาเรื่องกันหรือ
Storm Terror is attacking Mondstadt itself!
Storm Terror มาโจมตีมอนสเตดถึงที่นี่เลยเหรอ
Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
คายา
We must...
panyapin พวกเธอมาพอดีเลย พวกเราต้องรีบแล้ว
Hold on, Amber.
รอก่อนแอม บ้า
Are you perhaps forgetting to introduce us?
ตรงนี้ยังมีคนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยใช่ไหม
Oh, right.
ล่ะ
This is Kaeya, our cavalry captain.
โอเค นี่คือ คายาเป็นหัวหน้า กองทหารม้าของเรา
These two are travelers from afar.
สองท่านนี้คือนักเดินทาง ผู้มาจากแดนไกล panyapin และไพมอน
From afar. Is that all we know of them?
รู้แค่ ว่าจากแดนไกลเองเหรอ
Long story short,
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
I see.
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้
Welcome to Mondstadt,
ยินดี ต้อนรับสู่มอนสเตดแต่น่าเสียดายได้มาเจอเวลาแบบนี้
though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid. I understand the anguish of being separated from family.
ข้าเข้าใจความเจ็บ ปวด ของการถูกพรากคนในครอบครัวไปดี คุณนักเดินทาง
I'm not really sure why you're looking for the Anemo God.
นอกจากนั้นถึงจะไม่รู้ว่านายจะหาเทพแห่งลมไปทำไมก็เถอะ
Oh, but everyone has their secrets, right?
แต่คนทุกคนก็มีความลับกันทั้งนั้นนั่นแหละ ใช่ไหม
<laughs> Relax.
ฮ่าฮ่าฉันไม่เซาซี หรอกนะ
I won't press you for more. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now.
จบแล้วก่อนอื่น ฉัน ต้องขอพูดขอบคุณพวก นายในนาม ของกอง อัศวินด้วยนะ มีทางเลือกนะฮะ ก็จะให้ดูเฉยๆก็คงไม่ได้หรอกนะ ไม่เป็นไร แล้วรางวัลล่ะ <laughs> ล่างก็ดีนะ <laughs> อันบนละกัน อันล่างมันดูขี้งกไปหน่อย อันบน ก็จะให้ดูเฉยๆก็ไม่ได้หรอกนะ
Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small number of citizens.
เมื่อ กี้ที่นายสู้กับ เจ้าอสูร มังกรนั่นเหล่าผู้คน ที่ถูกปกป้องไว้ล้วนเห็นด้วยตาของตัวเองแล้ว
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you and formally invites you both to our headquarters.
ตัวของรักษาการผู้ บัญชาการเอง ก็สนใจ ในตัวเธอ ทั้งสองคน และหวังว่าจะมาที่ศูนย์บัญชาการกองอัศวินด้วยกัน โอเค นั่น แต่งกายตัวละคร ปลดล็อกแต่งกายตัวละคร เย่ นั่นสิ เราสามารถเปลี่ยนเป็นไอปีกที่ได้จากจดหมายใช่ไหม โอเค เมนูตัวละคร อันไหนว่า แต่งกายตัวละคร R3 โอเค เครื่องร่อนเวหา โอเย่ มีให้เลือก Wing of Descension Wing of Companionship อันนี้คือที่ได้มาจากจดหมายนะ ก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่อันกลางก็สวยดีนะลายมันสวย โอเคเปลี่ยนนี่แหละ คอมเมเนียนสวมใส่อยู่มาสวมใส่อยู่แล้ว อ๋อ ก็คือนั่นแหละเพิ่งสวยใส่ ออก แค่นี้ โอเคไป ที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ค่อนไปทางใต้หน่อยนะ โอเคมาดูความสำเร็จสักหน่อยนะมีตกใจ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก สิ่งมหัศจรรย์ของโลก หรือจะเป็นพายุลูกใหม่ ขับไล่มังกร ยักษ์ที่โจมตี มอนสแตดนะครับ รับ พี ไพโมเจมอ่ะไพโมเจม5โอเค ยังไม่รู้ว่าไพโมเจมไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยดูกัน โอเคไปต่อครับตามสัญลักษณ์มีข้อมูลสำคัญ การเรียกลูกศรเมาส์ออกมา <laughs> alternate แล้วก็โอเคกด alternate ถึง alternate ซ้ายค้างเพื่อแสดงลูกศรเมาส์ และใช้ปุ่มคลิกต่างๆบนหน้าจอโอเค ซึ่งผมไม่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ใช้อยู่แล้วแหละเมาส์เพราะว่าผมใช้จอย โอเคไปต่อเลย ตามสัญลักษณ์ quest